สวัสดีนะครับ นักเรียนนะครับระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้เนื้อหาของเรานะลูกนะนะครับเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพหลายคนอาจจะ เข้าใจในเรื่องของสุขภาพ หลายคนอาจจะเข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไรเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ นะ อันนี้คือสิ่งแวดล้อมนะลูกนะนะครับ สิ่งแวดล้อมมันคู่กับ ตัวเรานะครับมนุษย์เราเนี่ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเห็นนะครับในสังคมไทยทุกวันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปมากนะครับในเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับธรรมชาติมันเกิดขึ้นเองนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยโดยถาวรนะครับสิ่งที่ อันหนึ่งที่คุณเฮงอยากจะบอกนะครับ อยากจะบอกก็คือในเรื่องของธรรมชาติหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆนะครับณทุกวันนี้นะครับมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะฝีมือฝีมือมนุษย์เองนะครับที่ทำให้มันเปลี่ยนไป ทำให้โลกมันเปลี่ยนไปทำให้สิ่งแวดล้อมหรือทำให้ อะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปโดยฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะครับอันไหนที่มันเป็นธรรมชาติเราไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไปเสริมนะครับให้มัน สวยงามหรือให้มันอะไรต่างๆนะครับอันไหนที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะลูกนะนะครับมันดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับเราไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งมันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือธรรมชาตินะครับก็คือธรรมชาติเราอาจจะบางคนอาจจะไปเที่ยวนะครับหลายๆที่นะครับอาจจะไปเที่ยวน้ำตกหรืออะไรต่างๆอาจจะเคยเห็นนะครับเห็นเราเราเราอาจจะเห็นสไลด์นะลูกนะอาจจะเห็นสไลด์ก็เองเอาภาพเอารูปธรรมชาติขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้เราดูนะครับในหนังสือเราเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าที่อ่าแป๊บนึงนะลูกนะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะ ทีนี้หัวข้อที่เราจะเรียนนะครับหัวข้อที่เราจะเรียนนะครับก็จะมีอยู่ สาม สี่ หัวข้อนะครับ ความสำคัญประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ อันที่สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพก็คือสิ่งแวดล้อมมันมีอะไรดีต่อสุขภาพเรานะครับอันต่อมาก็คือการดูแลนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมในที่สาธารณะนะครับ และอันสุดท้ายก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะและเอื้อต่อสุขภาพนะครับอันนี้คือหัวข้อที่เราจะเรียนนะครับอ่ะเราเปิดหนังสือดูด้วยนะลูกนะ เปิดหนังสือดูด้วยนะครับ อ่ะ ครับอันนี้ก็คือในเรื่องของธรรมชาติคุณเอาสไลด์มาให้ดูนะครับอ่าเราอาจจะเห็นน้ำตกนะครับน้ำตกเห็นไหมมันเป็นธรรมชาตินะครับที่มันดูแล้วมันสวยงามนะลูกนะอ่ะเราดูหนังสือเราหน้าถัดไปลูกหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรานะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับความสำคัญของมันมีอะไรบ้างลูก สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อมนุษย์มากนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งสุขภาพร่างกายนะครับและสุขภาพจิตนะครับของมนุษย์นะครับพวกนี้นะ นะครับอันนี้คือสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมที่ทำดีเขาบอกว่าการอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่ดีนะครับทำให้มีสุขภาพที่ดีนะครับแน่นอนแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่ดีมันต้องเริ่มจาก ที่บ้านเรานะครับที่บ้านเราที่ครอบครัวเรานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเราต้องเริ่มจากที่เล็กๆก่อนนะครับ อันต่อมาลูกนะครับเปิดหนังสือดูตามไปด้วยนะประเภทของสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า อาอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับตามธรรมชาติคืออะไรก็คือพวกสัตว์พวกพืชภูเขาน้ำตกทะเลนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น อาคารบ้านเรือนนะครับตึกถนนรถยนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราเราดูในรูปภาพด้วยนะลูกนะในหนังสือเรานะครับ อันต่อมาลูก ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับอันนี้คือหัวข้อที่สองแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการดูแลนะครับการดูแลนะครับ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ทำให้มีสุขภาพที่ดีก็คือการจัดสุข จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเอาง่ายๆก็คือในบ้านเราก่อนนะครับก่อนที่จะมาโรงเรียนหรือก่อนที่จะเป็นในเรื่องของสังคมหรือส่วนรวมอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เราต้องจัดในบ้านเรานะครับอันไหนที่มันรกรุงรังเราก็ต้องจัดให้มัน เข้าที่เข้าทางนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับมันถึงจะเขาเรียกว่ามันถึงจะเป็นอ่า บางทีมันก็ต้องมันก็เอื้อต่อตัวเราด้วยนะครับถ้าเราจัดสิ่งแวดล้อมที่มันดีนะครับสุขภาพเราก็ต้องเราก็ต้องย่อมดีด้วยนะครับ เราดูเห็นไหมครับภาพน้ำตกนะลูกนะอ่าเห็นไหมอ่าทะเลอะไรต่างๆเราดูแล้วมันเป็นมันเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติเนาะอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ อันต่อมาลูก สิ่งที่เราจะพอช่วยได้นะครับก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะครับร่วมกันนะครับดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับเห็นไหมในรูปภาพหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ สิ่งแวดล้อม อันไหนที่มันดีแล้วงามตาเนี่ยนะครับมันย่อมทำให้สุขภาพจิตใจเราดีนะครับสดชื่นมองไปไหนก็ เรียกว่าสวยงามนะครับงดงาม ต่อมาลูก ผลกระทบนะครับหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดผลกระทบ ผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือแน่นอนเหมือนที่ครูเฮงบอกนะครับมนุษย์นะครับมันทำลายระบบทุกๆอย่างนะครับทำลายระบบทุกๆอย่างมันก็ทำให้เรา หลายๆอย่างนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะครับที่มันเปลี่ยนไป นะครับที่มันเปลี่ยนไปนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างปัญหาด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านสุขภาพนะครับปัญหาด้านสังคม ปัญหาด้านสังคมนะครับ ต้องขออภัยพวกเราด้วยนะครับเพราะว่า อ่าไม่มีเวลาที่จะเขาเรียกว่า คือ ตัวเล็กวุ่นวายหน่อยนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยเราด้วยนะครับต้องขออภัยเราแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ต่อมาลูกปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับด้านปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับก็คือสิ้นเปลืองงบประมาณอย่างเช่นเราดูนะลูกนะนะครับที่คุณเฮงจะให้ดูนะครับ อันนี้การเขาเรียกว่า พวกสิ่งที่มันทำลายยากนะครับบางคนก็มากองขยะแบบนี้เราเห็นไหมลูกนะครับเรามากองขยะแบบนี้นะครับก็เป็นปัญหาเป็นพิษภัยนะครับเป็นมลพิษต่อสังคมเป็นมลพิษต่อ คนที่อยู่รอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศอะไรต่างๆนะครับมลพิษมันมีหมดนะครับ มันมีหมดทุกอย่างนะครับ อันต่อมาลูกเขาบอกว่าทำไมถึงสิ้นเปลืองในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือสิ้นเปลืองงบประมาณการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับต้องมารณรงค์อะไรหลายๆอย่างนะครับพวกนี้ อันต่อมาครับปัญหาด้านสุขภาพนะครับปัญหาด้านสุขภาพก็คือเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆนะครับพวกนี้นะถ้า ขยะเวลาเราเห็นหรือเราอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองหรือต่างๆนะครับถ้ามันส่งกลิ่นที่มันเหม็นนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพนะครับเสียสุขภาพจิตนะครับเสียสุขภาพไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายเองนะลูกนะนะครับจำไว้เลยนะครับ อันต่อมาครับ ยังอยู่ที่หน้าเดิมลูกนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับปัญหาด้านสังคมและการเมืองนะครับปัญหาด้านสังคมและการเมืองก็คือสังคมไม่น่าอยู่นะครับต้องเร่งหาทางแก้ไขเห็นไหมอย่างอย่างรูปภาพที่คุณเองเอามาให้เราดูเนี่ยนะครับกองขยะอยู่ตรงนี้สมมติหน้าบ้านเราเราผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับหรือบางทีเนี่ยไม่มีใครมากำจัดมาอะไรนะครับเรามองแล้วมันก็ไม่สะอาดตานะครับมันก็เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทำลายมนุษย์ด้วยนะครับพวกนี้นะครับ ทำลายมนุษย์ด้วยอีกอันนึงก็คือพวกปัญหาพวก น้ำเน่าเสียนะครับน้ำเน่าเสียหรือปัญหาควันนะครับมลพิษอะไรต่างๆนะลูกนะนะครับพวกนี้นะครับ ปัญหาทางน้ำนะครับ เห็นไหม อาจจะเป็นจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือการทิ้งขยะลงนะครับในแม่น้ำทำให้เกิดมลพิษนะครับทำให้เกิดพิษนะครับหรือควันรถยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับต่างๆพวกนี้ทำให้เกิด ทำให้เราเนี่ยบางทีเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับเสียสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับพวกนี้นะครับ อากาศเป็นพิษมลพิษทางอากาศนะครับมลพิษทางน้ำนะครับมลพิษเสียงดังนะครับพวก อยู่ใกล้เขาเรียกว่าอาจจะสถานที่หรือโรงงานหรือสนามบินหรืออะไรต่างๆนะครับมันต้องมีวิธีการที่ ดูแลตัวเองด้วยนะนะครับดูแลตัวเองนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่ามันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันเสียสุขภาพนะครับแน่นอนแหละนะครับทุกอย่างถ้าเสียงดังมันก็เกี่ยวกับระบบการได้ยินอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับหูหนวกหูอื้อหูตึงอะไรต่างๆนะครับปัญหาน้ำเน่าเสียก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะเกิดโรคภัยต่างๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะรู้นะ อันนี้ก็คือในเรื่องของปัญหานะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมนะ ต่อมาลูกปัญหาขยะนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ขยะอีกนิดนึงนะครับ ขยะนะครับ คือ โรงเรียนเราเนี่ยนะครับมันมีการแยกขยะอยู่ใช่ไหมลูก นะครับมีขยะรีไซเคิลนะครับขยะพวกขวดแก้วขวดอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับ หรือขยะที่มันเป็นพิษหรือขยะทั่วไปนะครับโรงเรียนเราจะมีนะครับ สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ว่าเกิดจาก หนึ่งก็คือมนุษย์นะครับเกิดจากการใช้เทคโนโลยีอันนี้อันต่อมาก็คือการขยายตัวโรงงานอุตสาหกรรมนะครับพวกนี้มันทำให้เกิดมลพิษนะครับทำให้เกิด โรคต่างๆนะครับ อันต่อมาก็คือการตั้งถิ่นฐานนะครับ การตั้งถิ่นฐานนะครับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะก็คืออาจจะอยู่ในที่บริเวณที่แออัดน้ำเน่าเสียอะไรต่างๆนะครับหรือไกลโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันต่อมาก็คือการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีแล้วก็การปล่อยแก๊สคาร์บอนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะครับพวกนี้นะครับภาวะโลกร้อนยิ่งควันรถยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับรถยนต์ในประเทศไทยทุกวันนี้มันก็มีเยอะนะครับเราดูหนังสือตามไปด้วยนะลูกนะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ ต่อมาปัญหาสิ่งแวดล้อมกับภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ภัยธรรมชาติเหล่านี้นะครับคือมันก็เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์เรานั่นแหละนะครับอาจจะเป็นพวกสึนามินะครับพายุดินถล่มแผ่นดินไหวอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับมันก็เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของที่ที่ครูเฮงเกริ่นมานะครับพวกเทคโนโลยีนะฝีมือมนุษย์หรืออะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับมันทำให้เกิดภาพบ้านเรือนอะไรต่างๆนะครับเราก็ดูในตัวอย่างนะครับ ต่อมานะครับผลของภาวะโลกร้อนก็คือจำนวนยุงเพิ่มขึ้นมีการแพร่ระบาดนะครับเกิดระบบทางเดินหายใจนะครับเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ส่วนวิธีการป้องกันลูกนะครับจำไว้เลยนะวิธีการป้องกันมีอะไรบ้างเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพนะครับ ใช้ไฟอย่างประหยัดนะครับ ใช้ไฟอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างประหยัดคุ้มค่าอะไรต่างๆพวกนี้มันก็สามารถแก้หรือป้องกันภาวะโลกร้อนได้หรือปลูกต้นไม้นะครับหรืออะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับ ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคัดแยกขยะก่อนทิ้งนะครับพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับไม่ใช้โฟมและถุงพลาสติกนะครับช่วยกันปลูกต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดนะครับอันสุดท้ายก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะก็คือเราเริ่มจากบ้านเราก่อนนะครับบ้านเรามันเป็นสถานที่ที่ดูแลง่ายนะลูกนะในครอบครัวเราดูแลง่ายนะครับฉะนั้นการจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับภายในบ้านเราถ้าเราเริ่มจากบ้านเราดีเนี่ยนะครับทุกอย่างมันดีหมดนะครับมันจะทำให้เรา ทำเป็นนิสัยนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมกับมนุษย์ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยนะครับ สำคัญมากนะครับ สำคัญมากในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตและอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับที่มันอยู่รอบๆตัวเราอันไหนที่เรา ปลูกเขาเรียกว่าปลูกบ้านปลูกอะไรต่างๆนะครับเราต้องดูสถานที่นะครับให้มันเหมาะสมนะในบ้านเราเหมือนที่ครูเฮงบอกนะครับเราต้องเริ่มจากบ้านเราก่อนนะครับเราต้องเริ่มจากบ้านเราก่อนนะครับว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสะอาดหู สะอาดตาหรือไม่นะครับพวกนี้ต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะครับ เราต้องเริ่มจากบ้านเราก่อนนะลูกนะอันนี้ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ นะครับอันนี้ครูเฮงก็อยากจะฝากพวกเรานะลูกนะคือตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ บางคนก็ได้มาโรงเรียนแล้วบางคนก็ยังไม่ได้มาส่วนในเรื่องของคะแนนนะครับเดี๋ยวครูเฮงจะ แจ้งอยู่เรื่อยๆนะครับว่าใครขาดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะ ลงคะแนนอยู่เรื่อยๆนะครับสามารถใครที่ยังไม่ได้ส่งนะลูกนะก็สามารถส่งย้อนหลังครูเฮงได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากนะครับขอฝากเนาะ สุดท้ายนี้นะครับครูเฮงก็อยากจะให้เรานะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับให้ให้ดีนะครับสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะมาโรงเรียนนะครับสำหรับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ